เพราะบางทีนะครับ หรือว่าเพื่อนๆนะครับทำตัวนี้นะครับเรามันได้น้อยนะครับ เวลาเราหุงข้าวเราก็มาเทใส่เทใส่เทใส่นะครับ ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DEAW Channel นะครับในคลิปนี้นะเพื่อนๆนะครับผมจะพาเพื่อนมาดูวิธีการทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับโดยน้ำซาวข้าวนะครับที่เราได้มานะครับก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นลักษณะสีออกขาวขุ่นแบบนี้นะครับน้ำซาวข้าวตัวนี้นะครับก็คือที่เราเวลาเราหุงข้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวนะครับข้าวสวยนะครับตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ต่อไปนะครับก็จะเป็นนี่ครับน้ำตาล อันนี้ผมแนะนำนะครับจะเป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นน้ำตาลทรายขาวมันจะมีสารฟอกขาวนะครับ อันต่อไปนะครับก็จะเป็นนี่ครับกลวยนะครับแล้วอันต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับภาชนะนะครับภาชนะนะครับอันนี้ผมแนะนำให้เป็นนะครับ คือพลาสติกพลาสติกใสคือให้แสงมันมันทะลุได้นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือเอาขนาดประมาณหนึ่ง หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับตัวนี้น้ำตาลทรายแดงนะครับเราจะใส่ไปสามช้อนนะครับ ครับ นี่นะครับหนึ่งช้อน นะครับมันจะลงง่ายนะครับ น้ำตาลทรายแดงอันนี้จะเป็นอาหารของ จุลินทรีย์นะครับ จุลินทรีย์ที่เราหมักไว้จากน้ำซาวข้าวนะครับ โอเคสามช้อนครบนะครับ เวลาใส่น้ำตาลไปสามช้อนเสร็จนะครับก็จะได้ประมาณแค่นี้นะครับและขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะ นะครับน้ำซาวข้าวนะครับอันนี้น้ำซาวข้าวนะครับอันนี้คือผมเตรียมไว้นะครับคือเวลาเราหุงข้าวใช่ไหมฮะ บางทีเราหุงน้อยหุงมากนะครับน้ำน้อยน้ำมากเราก็เท ใส่ถังไว้นะครับเก็บไว้เยอะๆนะครับแล้วก็มาทำนะครับเพราะบางทีนะครับหรือว่าเพื่อนๆนะครับทำตัวนี้นะครับเรามันได้น้อยนะครับเวลาเราหุงข้าวเราก็มาเทใส่เทใส่เทใส่นะครับอ่าไม่ต้องให้เต็มมากนะครับให้เว้น ขวดนะครับคือให้มีช่องว่างระหว่างตรงนี้นะครับนะครับเพื่อนะครับอากาศนะครับมันจะไม่ดันมากเกินไปนะครับนี่เราก็เทไปนะครับ เพื่อนดูนะครับ ยกนิดนึงนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆดูนะครับ นี่เป็นน้ำซาวข้าวนะครับเราไม่ต้องเทเต็มนะครับไม่ต้องเทให้ล้นนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ปิดฝาให้แน่นอันดับแรกนะครับปิดฝาให้แน่นนะครับแล้วก็เขย่านะครับเขย่าเพื่ออะไรครับเพื่อให้น้ำตาลมันละลายนะครับ ครับ โอเคครับผมนะครับละลายแล้วนะครับ ทีนี้นะครับในการเก็บนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ผมนะครับบอกเพื่อนก่อนไม่นี่ไม่ให้ตากแดดนะครับ คือให้เก็บในที่ร่มนะครับ คือให้มีแสงแดดส่องนิดหน่อย คือแสงแดดตามไรไรคือไม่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 ถือว่ามืดนะครับ คือให้แบบในโรงรถก็ได้นะครับ หรือในที่ชื้นนะครับไอ้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเราหมักไว้นะครับ ประมาณหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนนะครับ ถึงจะนำมาใช้ได้นะครับ วิธีการใช้นะครับเพื่อนๆนะครับ อ๋อลืมนิดนึงนะครับไอ้ตัวนี้นะครับฝานะครับเพื่อนๆระหว่างที่เราหมักนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับจำได้นะครับ ในคลิปที่ของเราทำฮอร์โมนไข่ไก่นะครับไอ้ตัวนี้นะครับ เราต้องคลายฝาไว้นะครับ นะครับ ไม่ให้มันแน่นมากเกินไปนะครับ เพราะว่าพอจุลินทรีย์ในนี้นะครับ มันทำงานมันมันจะเดินเติบโตใช่ไหมครับ มันจะมีแก๊สนะครับแก๊สขึ้นมา จะดันขวดตรงนี้ครับ ให้มันตึงเลยนะครับ ตึงปุ๊บนะครับ ฝาหรือว่าขวดมันจะระเบิดนะครับ ให้เราคลายไว้ก็ได้นะครับ คลายแบบหลวมไว้นะครับนี่ครับ ไม่ต้องให้แน่นนะครับ เพื่อนะครับ ให้นะครับมีอากาศนะครับผมมันมันระบายออกมาได้นะผมแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าเราหมักไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ เพื่อนๆถึงจะเอามาใช้ได้นะครับ ในการวิธีการใช้นะครับ น้ำหมักซาวข้าวนะครับหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยซีซีนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรยี่สิบลิตรก็คือถังฉีดยาของเรานั่นนะครับนะครับ เราจะใช้ฉีดพ่นก็ได้นะครับ จะใช้ฉีดพ่นนะครับ พืชผักสวนครัวนะครับ พืชผักสวนครัว หรือจะตักสาดตักราดก็ได้นะครับไอ้ตัวนี้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะสะดวกวิธีใช้นะครับ ทุกๆเจ็ดวันนะครับ เราฉีดพ่นนะครับ ทุกๆเจ็ดวันนะครับ จะทำให้พืชผักนะครับ ตัวนี้ครับผมจะเป็นเร่งความเขียวนะครับ เร่งเขียวนะครับ ถ้าใครนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ปลูกผักปลอดสารพิษนะครับ ตัวนี้ครับผมนะครับไม่เป็นอันตรายนะครับ คือสามารถเราสามารถทานสดได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นนะครับ จุลินทรีย์นะครับ ผมน้ำซาวข้าวนะครับ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับ นี่ก็ถือว่าเรียบร้อยแค่นี้นะครับ คลิปนี้นะครับก็มีแค่นี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับ ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ จะชอบคลิปนี้นะครับ ถ้าอยากให้คนอื่นนะครับ อยากให้เพื่อนๆของเรานะครับ ได้ดูด้วยนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดติดตามไปด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปหน้านะครับนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับครับ สวัสดีครับ